มีคำถามมากมายนะคะ ทั้งจากพี่น้องมุสลิมและพี่น้องศาสนิกอื่นๆ ดิฉันขออธิบายความจริงเพื่อไขข้อสงสัยของเรื่องราวเหล่านี้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 พรบอิสลาม ข้อที่ 2 งบประมาณศาสนา ข้อที่ 3 ห้องละหมาดในสถานที่ราชการ ข้อ 4 มัสยิดที่ใช้เงินภาษีทั้งประเทศไปสร้าง ข้อที่ 5 โควต้าเรียนฟรี เริ่มจากพรบอิสลามนะคะ ฉบับที่ 1 พรบบริหารองค์กรอิสลาม 2540 จะคล้ายกับพรบสงฆ์ แต่ฉบับปัจจุบันเนี้ยอำนาจรัฐไปแตะต้องไม่ได้ ดังนั้นสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจึงได้ทำการขอแก้ไขกฎหมาย ให้รัฐสามารถควบคุมพรบฉบับนี้ได้ และพรบฉบับนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับอิสลามิกชนนะคะ เป็นของผู้บริหารศาสนาอิสลามเท่านั้น พรบที่ 2 พรบฮัจญ์ 2524 เป็นกฎหมายที่จัดตั้งข้าราชการมาเป็นคณะกรรมการทำงานรับใช้บริษัททัวร์ฮัจญ์ โดยบริษัททัวร์ไม่ต้องจ่ายเสียเงินว่าจ้างพนักงาน แต่ก็ได้ผลักภาระไปให้คนไทยผู้เสียภาษีทั้งประเทศเป็นคนจ่าย พรบฮัจญ์ฉบับที่ 2 ที่ออกในปี 2532 เป็นกฎหมายเพื่อแต่งตั้งหัวหน้านำทัวร์ฮัจญ์ ค่าใช้จ่ายก็ผลักภาระไปให้ประชาชนทั้งประเทศเป็นคนจ่ายอีกเช่นกัน ต่อไปนะคะ พรบทุนหมุนเวียน 2558 ออกกฎหมายฉบับนี้มาเพื่อตั้งเงินสำรองจากงบประมาณแผ่นดิน ไว้ให้บริษัททัวร์กู้ไปจ่ายค่าอาหาร ค่าโรงแรม ค่าตั๋วเครื่องบิน สรุปง่ายๆก็คือพรบฮัจญ์และพรบทุนหมุนเวียนมีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้บริษัททัวร์ประกอบธุรกิจส่วนตัว ไม่ใช่กฎหมายศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาพูดถึงความดีความชั่วความดีงามทั้งหลายแหละ แต่กฎหมายเหล่านี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงความดีความชั่ว แต่เป็นกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้บริษัททัวร์เอกชน ประกอบธุรกิจส่วนตัวเท่านั้น ส่วนชาวไทยมุสลิมอื่นๆไม่มีใครได้ผลประโยชน์จากพรบทั้งสองนี้ พรบต่อไปนะคะ พรบธนาคารอิสลามที่ขาดทุนแสนกว่าล้านเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากพี่น้องมุสลิมนะคะ แต่เกิดจากการไปปล่อยกู้ให้คนวงในการเมือง จนกระทั่งนะคะ ประชาชนทั้งประเทศที่เสียภาษีทุกคนนะคะ รวมถึงพี่น้องมุสลิมด้วยเนี่ย ก็ต้องมาแบกรับภาระอยู่เช่นนี้ หัวข้อต่อไปนะคะ งบประมาณศาสนา หลายๆท่านก็ไม่เข้าใจ ก็ได้แต่เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาว่าทำไมอิสลามได้งบอยู่น้อยนิดแค่นี้เองทำไมจะต้องมาตั้งแง่ ทั้งที่พระพุทธศาสนามีงบเป็นหมื่นๆล้าน ดิฉันจะขออธิบายแยกเป็นหัวข้อดังนี้นะคะ เริ่มจากเงินเดือนเจ้าหน้าที่มัสยิดแล้วก็กรรมการกลางเทียบกับเงินค่านิตยภักของเจ้าอาวาสวัดในพระพุทธศาสนา อิสลามเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มัสยิด และผู้นำที่รับเงินจากภาครัฐอยู่ประมาณ 40,000 ราย รวมกรรมการมัสยิดทุกคนที่แต่งตั้งมา ประเทศไทยมีมัสยิดอยู่ทั่วประเทศนะคะ ทั่วประเทศเลยคือประมาณ 4,000 แห่ง ใน 72 จังหวัด แต่ในประเทศไทยเนี่ยมีพระภิกษุสงฆ์อยู่ 250,000 รูป มีวัดอยู่ประมาณ 30,000 วัด เฉพาะเจ้าอาวาสเท่านั้นนะคะที่ได้รับเงินสนับสนุนค่านิตยภักคือประมาณ 30,000 รูปเท่านั้น ส่วนกรรมการวัดทั้งหลายไม่มีเงินเดือน ซึ่งแตกต่างจาก อิสลามนะคะ กรรมการมัสยิดทุกคนมีเงินเดือน อิสลามได้รับผลตอบแทนสูงสุดต่อคนเดือนละ 3,500 บาท มีค่าเบี้ยประชุม มีสิทธิพิเศษอื่นๆ ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทางเท่าข้าราชการพลเรือน นอกจากนั้นเนี่ย คณะกรรมการกลางอิสลามมีงบประมาณพัฒนาฮาลาล 7,000 ล้านบาท กลับมามองที่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ท่านจะได้รับค่านิตยภักเนี่ยเดือนละ 1,800 บาท ถึง 3,000 บาท และไม่ได้รับสิทธิพิเศษอื่นใดนอกจากที่นั่งบนรถสาธารณะ แต่ยังต้องจ่ายค่าโดยสารปกติ งบประมาณสำนักพุทธหลายหมื่นล้านนั้นใช้ไปกับการดูแลศาสนสถานที่เป็นสมบัติของชาติของทุกคนทุกศาสนิกนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินนี้ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม พระราชวังทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เราถือเป็นสมบัติของชาตินั้นน่ะ เป็นของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอิสลามพุทธซิกคริสต์ฮินดูอะไรก็แล้วแต่ แต่งบประมาณส่วนนี้ถูกจัดเอาไว้อยู่ใต้พระพุทธศาสนา ต่อไปค่ะ ค่าใช้จ่ายประจำมัสยิดจะได้รับจากรัฐแห่งละ 10,000 บาท พวกค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรจิปาถะนะคะ แต่วัดน่ะ ไม่มีเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายใดๆจากรัฐนะคะ ส่วนการสร้างมัสยิดใหญ่ๆหลายร้อยล้านบาทน่ะ ก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ ท่านที่กำลังจะเถียงอย่าเพิ่งเถียงค่ะดิฉันมีคลิปไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ทุกอันที่ดิฉันพูดถึงมีคลิป มีลิงก์ให้อ่าน ส่วนการสร้างวัดทุกวัดจะต้องหาเงินสร้างเอง หากขอสนับสนุนจากรัฐก็ได้ไม่เกิน 20% ของมูลค่าการก่อสร้าง และไม่ใช่ได้ทุกวัดด้วยนะ ได้บางวัดเท่านั้น หัวข้อต่อไปค่ะ ห้องละหมาดในสถานที่ราชการ ประเทศไทยไม่ได้ห้ามการนับถือศาสนาใดๆ และเปิดโอกาสให้ทุกศาสนิกชนปฏิบัติศาสนกิจของตนเอง นะคะ ไม่ได้บังคับนะคะ จะทำอะไรก็ได้ อย่างเสรี อิสลามจะละหมาดแบบไหน เวลาใดก็ได้ แต่นะคะ มีแต่ต้องไม่เบียดเบียนส่วนรวม เพราะทุกศาสนิกชนไม่มีใครร้องขอสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจในสถานที่ราชการหรือพื้นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานต่างๆ สนามบินห้างสรรพสินค้า เหตุใดอิสลามต้องทำตัวแตกต่าง ใช้งบประมาณส่วนกลางแต่เพียงกลุ่มเดียว มันยุติธรรมต่อเพื่อนร่วมชาติคนอื่นๆหรือไม่ อิสลามประเทศอื่นเขายังสามารถละหมาดที่ไหนก็ได้ ข้างถนนก็ได้ ก็ยังเป็นการบูชาพระผู้เป็นเจ้า แสดงความศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า อย่างดีนะคะ พวกเขาเหล่านั้นไม่เคยเบียดเบียนงบประมาณของเพื่อนร่วมชาติเลย แล้วทำไมอิสลามที่ประเทศไทยจะต้องทำตัวแตกต่างจากประเทศอื่นๆ ส่วนมัสยิดที่ใช้เงินภาษีทั้งประเทศไปสร้าง ดิฉันได้แนบลิงก์ที่มาของข้อมูลการอนุมัติงบสร้างมัสยิดไว้ใต้คลิปนี้ 1. มัสยิดนนทบุรี 84,820,000 บาท อนุมัติงบ 2555 2. มัสยิดกลางนครศรีธรรมราช งบประมาณ 113,250,000 บาท อนุมัติงบ 2555 3. มัสยิดสงขลา 70 ล้านบาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกรัฐมนตรี และพลเอกสนธิบุญรัตนกลิน รองนายกรัฐมนตรี ผ่านทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน 30 ล้านบาท ปี 2550 4. มัสยิดภูเก็ต 250 ล้านบาท อนุมัติงบ 2556 5. งบซ่อมแซมมัสยิดประจำจังหวัดปัตตานี 22 ล้านบาท 6. งบซ่อมแซมมัสยิดจังหวัดนราธิวาส 28 ล้านบาท 7. งบซ่อมแซมมัสยิดจังหวัดยะลา 35 ล้านบาท อันนี้เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้ แต่ต้องการจะชี้ให้เห็นความแตกต่าง หัวข้อสุดท้ายนะคะ โควต้าเรียนฟรีแก่นักศึกษาชายแดนใต้ที่นับถือศาสนาอิสลามเข้าเรียนมหาลัยรัฐ 9 แห่ง และโรงเรียนนายร้อย จบมาก็พร้อมบรรจุรับราชการตามหน่วยงานราชการต่างๆ สิ่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 และยาวไปถึง 2566 แต่ช่วงหลังเนี่ยมีการลดอัตราบรรจุรับราชการลงบางส่วน ด้วยเหตุผลนะคะที่มีโครงการนี้นะคะตามมติครม.เนี่ยเหตุผล เพื่อเป็นการดึงเด็กมุสลิมให้หันไปสนใจวิชาสามัญมากขึ้น แทนที่จะให้เด็กเหล่านั้นหมกมุ่นอยู่แต่กับการเรียนเรื่องศาสนา แต่ผลปรากฏว่าพอเด็กๆเหล่านี้เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยรัฐ สิ่งที่ตามมาคือการนำอัตลักษณ์ทางศาสนาของตนไปเผยแพร่ในสถานศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคลุมศีรษะ การแยกกินอาหารฮาลาล และสถานศึกษาเหล่านั้นจะต้องสร้างห้องละหมาดให้เป็นกรณีพิเศษ ด้วยงบประมาณแผ่นดินที่เป็นของคนทั้งประเทศ และเมื่อเด็กเหล่านั้นจบการศึกษาเข้าไปบรรจุในหน่วยงานราชการต่างๆ ตามโควต้าก็พาอัตลักษณ์ทางศาสนาไปแพร่ในหน่วยงานราชการทั้งหลายเหล่านั้นด้วย จนปัจจุบันในหน่วยงานราชการมีการกำหนดระเบียบเครื่องแต่งกายข้าราชการตามหลักศาสนาอิสลาม นอกจากนั้นน่ะต้องจัดสรรพื้นที่และงบประมาณอาหารฮาลาลและห้องละหมาดให้ในหน่วยงานนั้นๆด้วย การที่คุณบอกว่าคุณเคร่งศาสนาไม่ได้หมายความว่าศาสนิกอื่นเขาไม่ได้เคร่ง แต่เขาไม่ต้องการเบียดเบียนแผ่นดิน ไม่ต้องการเบียดเบียนเพื่อนร่วมชาติ หลายๆท่านมองเผินๆก็อาจจะมองบอกว่าเอ้ยไม่เห็นจะเป็นไรเลย ดีสิเป็นการสนับสนุนให้คนที่เคร่งศาสนาอยู่ในร่องรอยศีลธรรม แต่คุณลืมมองเรื่องสิทธิเสรีภาพของคนไทยที่เท่าเทียมกันทั้งแผ่นดินนะคะ แล้วก็หากมองลึกลงไปอีกจะเห็นว่านี่คือมหันตภัยคุกคามทางวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาติ และการเบียดเบียนงบประมาณแผ่นดินไปใช้เพื่อความเคร่งในศาสนาของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าอิสลามจะทำเรื่องเหล่านี้ด้วยเงินส่วนตัวและเวลาส่วนตัวทรัพย์สินส่วนตัวไม่มีใครว่าแม้แต่คนเดียวดิฉันก็ไม่ว่า ไม่แตะด้วยเพราะเป็นสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของเขาเต็มที่เลยแต่คุณกำลังละเมิดสิทธิ์ของคนทั้งประเทศ หมายเหตุนะคะถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าผลประโยชน์ด้านบนทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาเนี่ยมีไว้ให้สำหรับมุสลิมบางกลุ่มเท่านั้นไม่ได้มีให้มุสลิมทุกคน สถานที่ละหมาดในสถานที่ราชการก็สำหรับมุสลิมที่ได้โอกาสทำงานในสถานที่แห่งนั้นเท่านั้น หากท่านที่เข้ามาฟังด้วยใจอคติแต่ต้นก็ขอให้ท่านหลบออกไปดีกว่าเพราะเราทำงานตามกฎหมายตามสิทธิ์ของพลเมืองที่มีหากท่านใดใช้วาจาไม่สุภาพใช้วาจาว่าร้ายต่อต้านสร้างความแตกแยกในนี้เราจำเป็นต้องใช้กฎหมายปกป้องสิทธิ์ของเราเช่นกันค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สวัสดีค่ะ